สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายการ SAF LIVE ก็วันนี้นะคะจะเป็นตอนของ Architect
Scholarship ครับ
Scholarship ค่ะ
โดยพี่นะคะชื่อพี่ไข่มุกค่ะ นางสาวอธิมาจิตคงค่ะ
พี่ก้องครับนายธนากรทองมากครับ
พี่ว่านนะคะ นางสาวณัฐการกลิ่นหอมค่ะ
และพี่เขตครับฤทธิไกรมาศเมฆนะครับโรงเรียนประดูหกสามนะครับพวกเรามาจากสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร
สาขาเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ
หลักสูตรเกษตรศาสตร์และนวัตกรรมครับ
ค่ะ โดยหัวข้อของเราในวันนี้นะคะจะเกี่ยวกับทุนการศึกษา วิธีการได้รับทุนแล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆ การเรียนในมหาลัยค่ะสำหรับพี่นะคะ พี่อยู่ปีหนึ่งค่ะเรียนพืชศาสตร์ได้ทุนของทุนเพชรน้ำหนึ่งค่ะจะเป็นทุนยกเว้นค่าธรรมเนียมการศึกษาแล้วก็ทุนยกเว้นค่าธรรมเนียมของหอพักค่ะแล้วพี่ๆล่ะคะ
พี่ครับพี่ก้องครับมาอ่าได้ทุนพัฒนาบัณฑิตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าได้ทุนทุนเนี่ยครับจะเป็นทุนที่ยกเว้นค่าธรรมเนียมตลอดระยะเวลาสี่ปีครับผม
ของพี่นะคะ พี่ว่านก็ได้ทุนเดียวกับพี่ก้องค่ะ
แล้วพี่เขตล่ะคะ
ของผมเป็นทุนเพชรในตุ่มนะครับ เป็นทุนที่ไม่งอกในสำนักนะครับอ่า
โอ้
แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับมีทุนอะไรบ้างที่จะรองรับนะครับน้องๆที่สมัครเข้ามาใหม่กันบ้างครับผม
อ๋อค่ะก็สำหรับปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะทางสำนักวิชาเรานะคะได้มีอยู่ด้วยกันสามทุนอย่างแรกก็คือทุนพัฒนาบัณฑิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะแล้วก็ทุนเกษตรกรพันธุ์ใหม่แล้วก็ทุนนักกีฬาค่ะพี่ๆช่วยอธิบายหลักเกณฑ์ต่างๆของทุนต่างๆได้ไหมคะ
น้องๆที่สมัครทุนพัฒนาบัณฑิตสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ น้องๆต้องมีการเรียนสายวิทย์คณิตมาก่อนค่ะ แล้วก็เกรดเฉลี่ย ห้า ภาคเรียนการศึกษาของน้องๆนะคะ ก็จะต้องเกรดเฉลี่ยมากกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วน้องๆก็จะต้องมีการรักษาเกรดและตั้งแต่แรกเข้าของน้องก็คือ สามจุดศูนย์ศูนย์ เกรดเฉลี่ยนี้จะคิดเป็นปีการศึกษาค่ะ
ใช่ครับแล้วก็สำหรับทุนเกษตรกรพันธุ์ใหม่นะครับอ่าเกษตรกรพันธุ์ใหม่เนี่ยครับอ่าจะรับอ่าสายการเรียนวิทย์คณิตนะครับอ่าเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สองจุดห้าศูนย์ นะครับ
แล้วก็ต้องรักษาเกรดยังไงบ้างคะสำหรับทุนนี้
ใช่ครับอ่าพี่ไข่มุกต้องรักษาเกรดอ่าอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็
อืม
ต้องอ่าเก็บชั่วโมงทุนเช่นเดียวกันครับผม
เก็บชั่วโมงทุนเช่นเดียวกันด้วยค่ะแบบชั่วโมงเอ่อโควต้านักกีฬาล่ะคะเป็นไงบ้าง
ครับ ครับสำหรับทุนนักศึกษาเนี่ยนะครับต้องมีเกรดเฉลี่ยสะสมนะครับห้าภาคการศึกษานะครับหรือว่า จี แพ็ค เนี่ยไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับเคยเป็นนักกีฬาตัวแทนทีมชาตินะครับตัวแทนเยาวชนนะครับหรือว่าเป็นตัวแทนของกีฬาจังหวัดนะครับเคยผ่านการแข่งขันนะครับกีฬาระดับชาตินะครับผมเคยได้รับรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามนะครับในการแข่งกีฬานะครับผมอ่า
ค่ะสำหรับเอ่อเรื่องของทุนแล้วก็เราอ่ะจะมีการเก็บชั่วโมงกิจกรรมของสามสิบหกชั่วโมงเนี่ยค่ะพี่ๆสามารถเก็บกันได้ครบกันไหมคะ
อ๋อตอน
มันดูเยอะมากเลย
ตอนนี้ครับมาเกินไปแล้วครับเรียกว่าเกินไปได้เลยครับเพราะว่าสำนักของเราเนี่ยครับจะอ่ามีกิจกรรมที่
มีกิจกรรม
ใช่
มากมายใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ใช่
ว่าน
เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ มีกิจกรรมเช่นอะไรบ้างครับ
กิจกรรมก็จะมีกิจกรรมพี่ช่วยน้องค่ะกิจกรรมนี้นะคะเราก็จะมีการเอาพี่ๆไปแนะแนวตามโรงเรียนต่างๆโรงเรียนที่พี่ๆได้จบมาเหมือนพี่จบมาจากโรงเรียนสตรีทุ่งสงค่ะก็จะไปแนะแนววิธีการเรียนในสำนักแนะแนวการเข้าเรียนศึกษาต่อที่นี่มีทุนอะไรบ้างเรียนเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืม มีโรงเรียนอื่นบ้างไหมคะที่เราไปเนี่ย
มีค่ะก็อย่างเช่นใกล้ๆมอเราเลยก็จะเป็นโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิศึกษาค่ะ
ใช
อ๋อ
พี่ๆก็ได้ไป่กันด้วยพี่ก้องพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับอืม
เขตใช่ค่ะ
น้องๆเป็นยังไงบ้างคะโรงเรียนท่าศาลา
น้องๆก็น่ารักมากเลยค่ะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
น่ารักครับ
<laughs> อ่า
ค่ะ
โอเค
แล้วก็จะมีในส่วนของโครงการเอ่อ
แน่ เพื่อนช่วยเพื่อน
เพื่อนช่วยเพื่อนก็คือมันจะเป็นการติว
ค่ะ ใช่
ของเพื่อนเหมือนกับพี่นะคะอ่อนวิชาเคมีก็จะให้เพื่อนที่ว่าเก่งเคมีอะค่ะมาติวให้หรือว่าเพื่อนคนนี้เอ๊ะเอ่อชีวะไม่ค่อยได้เราก็จะไปติวให้
ใช่ ครับ
ใช่ครับ
ช่วยกันติวค่ะช่วยกันเรียนนะ
ช่วยกันเรียนครับแบ่งปันกันครับ
หรือนอก
ใช่
ใช่ค่ะนอกจากจะเป็นเพื่อนช่วยเพื่อนอาจจะแบบมีการติวของสำนักวิชา Gen เอ็ดใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ขอ่งศึกษาทั่วไปก็จะเป็นโครงการติวต่อแต้มค่ะเป็นอาจารย์มาไลฟ์สอนพวกเราแล้วก็สามารถเก็บวิดีโอเอาไว้ดูได้ค่ะ
อืม
อ่ะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วทางด้านศูนย์ความเป็นเลิศเหรอครับพี่เขต
ก็จะมีเรื่องของศูนย์ความเป็นเลิศพืชเขตร้อนนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านน้ำมันหอมระเหยครับ
อ่าใช่ ศูนย์ความเป็นเลิศเรื่องของกุ้งนะครับศูนย์ความเป็นเลิศด้านกัญชานะครับ
ใช่ ครับ
อืม
โดยแต่ละศูนย์เนี่ยพวกเราสามารถอ่าลงปฏิบัติงานจริงได้เลยใช่ไหมครับพี่เขตลงปฏิบัติงานจริงอ่ากับนักวิจัยอาจารย์นะครับแล้วก็นำความรู้ที่ได้นะครับนะกลับมาพัฒนาตนเองนะ
ใช่ครับ ใช่
อื
ครับเพื่อที่จะ
ม
แถมยังได้ชั่วโมงอีกด้วยนะครับ
ใช
ชั่วโม่งชั่วโมงกิจกรรม
ล่าสุดเนี่ย ใช่ครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งออกรายการไปนะครับที่ว่าไปค้นพบนะครับค้นพบอ่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงสายพันธุ์ใหม่นะครับใช่อืม
ใช่
อืมแล้วไปปฏิบัติการจริง
ใช่ครับยังได้ชั่วโมงนะครับเรื่องของชั่วโมงทุนอีกด้วยครับใช่
แล้วก็ได้ได้ความรู้เยอะแยะนะครับด้าน
อืมใช่ครับ
พืชต่างๆเนี่ยครับ
ใช่ครับ
อ่าส่วนทางด้านอ่ากิจกรรมจิตอาสานะครับช่วยอาจารย์วิจัยต่างๆนะครับเราก็จะมีการอาอยู่ในห้องปฏิบัติการนะครับห้องแลบห้องที่มีความทันสมัยมากครับมีการปฏิบัติการอ่าเกี่ยวกับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อการวิจัยดินอะไรตรวจค่า พี เอช อะไรแบบนี้ครับมากมายครับ
และสำหรับน้องๆที่ไม่ได้ทุนนะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปเนาะ
ใช
อื่ม
คือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับหรือว่ากยศเนี่ยคอยรองรับนะครับนักศึกษาส่วนนี้อยู่แล้วนะครับส่วนของกยศเนี่ยครับมีกฎเกณฑ์นิดหนึ่งก็คือเรื่องของการเก็บชั่วโมงนะครับก็ต้องเก็บชั่วโมงนะครับเหมือนพี่ๆนะครับก็ต้องเก็บชั่วโมงทุนนะครับอ่าสามสิบหกชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีทุนนะครับของสำนักวิชานะครับเป็นทุนทำงานพิเศษนะครับทุนทำงานพิเศษเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาว่างของนักศึกษานะครับสามารถที่จะมาช่วยเหลืออาจารย์นะครับในการทำงาน ทำงานได้นะครับได้ค่าตอบแทนนะครับชั่วโมงละสามสิบบาทตรงนี้นะครับสามารถที่จะช่วยนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายได้นะครับในการศึกษานะครับแล้วก็จะมีเรื่องของทุนผู้ช่วยผู้วิจัยนะครับตรงนี้ก็มีของสำนักนะครับมารองรับนะครับสำหรับนักน้องๆนักศึกษานะครับที่ไม่ได้ทุนนะครับแล้วก็อยากที่จะ ทำงานนะครับเพื่อที่จะ มีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับระหว่างศึกษาอยู่นะครับอืม
ใช่
ค่ะเพิ่มเติมจากของพี่เขตนะคะก็คือสำหรับน้องๆที่ถ้าเราได้ทุน ยกเว้นค่าธรรมเนียมการศึกษาแล้วเรายังสามารถกู้ยืมเงินของกองทุนกยศในส่วนของค่าครองชีพเพิ่มเติมได้ค่ะในส่วนนี้นะคะทางมหาลัยจะมีการเอ่อรวบยอดค่ะกลายเป็นว่าเราได้ทั้งทุนแล้วก็ได้ทั้งกู้กยศในส่วนของค่าครองชีพแล้วค่ะเรา เพียงแค่เก็บชั่วโมงกิจกรรมเพียงแค่สามสิบหกชั่วโมงต่อปีค่ะไม่มีการเพิ่มแล้วก็
ใช่
ครับ
สบายไป ไปต่อหนึ่ง
ใช่สบาย
ได้อีกเลย
เนาะไม่
เยอะ
ใช่ค่ะ
ต้องเก็บเยอะแยะ
ใช่ครับ มันก็ นิดเดียวสามสิบหกชั่วโมง
อืม
<laughs> ใช่ครับ
นะ
ค่ะ อ๋อเนี่ยค่ะเราได้ทั้งทุนทำกิจกรรมเรียนสามเทอมด้วยเรียนยากไหม
สำหรับการเรียนสำหรับพี่นะคะพี่ว่ามันไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าที่นี่อาจารย์เป็นกันเองมากๆเพื่อนๆก็มีการแบบพอสอบแล้วก็มีการแบบช่วยกันติวรวมกลุ่มกันติว
ใช่ครับ
ใช
กัน
่
การทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
มีอาจารย์
เรื่องของการเรียนก็จะเป็นเรื่องของ Smart Classroom ใช่ไหมพี่ก้อง
รูปแบบการเรียนการ
ใช่ครับรูปแบบการ
ใช่
สอน
เรียน
ครับ
เนาะ
การสอนแบบ Smart Classroom ครับโดยที่อ่าอ่าทางมหาลัยของเรานะครับจะจัดเป็นห้องเรียนขนาดเล็กนะครับโดยที่เน้นผู้เรียนเป็นหลักนะครับโดยอาจารย์หนึ่งท่านต่อนักศึกษาสี่สิบท่านสี่สิบคนนะครับโดยอ่าในภายในห้องเรียนนะครับสามารถอ่าสอบถามข้อสงสัยอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับ
มีทั้งเรียนเป็นเลคเชอร์แล้วก็เรียนปฏิบัติเป็น
ใช่
active learning เนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
มีเครื่องมือ
ใช่
ค่ะ
ที่ทันสมัยเนาะอืมใช่ครับ
ทำแลบด้วยอืม
เหมือนในห้องปฏิบัติการเนี่ยครับเราก็จะอ่าอาจารย์ก็จะจัดเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับสามถึงสี่คนนะครับเพื่อที่จะให้
พวกเรา
ทั่วถึง
ได้ค่ะ
ใช่
อืม
ได้ทำ
เรื่องของ
ใช่
กันทุกคนเลยใช่
ใช่ครับเรื่องของเครื่องมือก็สะดวกครบถ้วนนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็เวลามีการสอบหรือมีการติวเราจะมีการติวกันเองแล้วก็รวมถึงมีอาจารย์จะมาช่วยติวด้วยค่ะแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
มีการจัดสอบขึ้นหรือว่าวิชาไหนที่เราทำไม่เป็นสงสัยยากเหลือเกินอะไรอย่างนี้ก็
อืม
ครับ
รับความช่วยเหลือมาจากเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆได้นะคะ
ใช่ครับแล้วในห้องเนี่ยนะครับเห็นว่าพี่ก้องเนี่ยไปเหล่สาวๆใช่ไหมเอ่ยวิชาเจนนะครับเห็นว่ามีวิชาเจนคือในการเรียนในห้องเนี่ยนะครับก็อ่าไม่ได้มีแค่สำนักวิชาเราวิชาเดียวนะครับก็จะมีสำนักวิชาอื่นๆนะครับในมหาวิทยาลัยเนี่ยมาร่วมเรียนด้วยฉะนั้นเนี่ยเป็นสีสันนะครับเป็นสีสันแล้วก็การไปอยู่ร่วมกับผู้อื่นการเรียนรู้กับผู้อื่นอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับมี เป็นสีสันของ ในในแต่ละห้องนะครับอ่าเหมือนเรียนรวมนะครับก็จะมีอ่าต่างสำนักเยอะมากครับต่างสำต่างสำนักวิชานะครับ
ใช่ อืม ใช่ครับ
ค่ะได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆต่างสำนักได้ช่วยเหลือเพื่อนๆต่างสำนัก
อืม
ใช่
อืม
ด้วยกัน
ครับ
ใช่ และในส่วนของของผมเนี่ยนะครับคือใจทางมหาวิทยาลัยก็จะมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมมารองรับนะ
ใช
อืมใช่
ครับอ่ย่างล่าสุดที่ผมไปเข้าร่วมการแข่งขันก็จะเป็นเรื่องของโครงการ Research to Market นะฮะ Research to Market ก็คือนำงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยนะครับไปต่อยอดเป็นธุรกิจนะครับแล้วก็ผ่านการแข่งขันระดับต่างๆนะครับผ่านอ่าระดับมหาวิทยาลัยนะครับผ่านระดับ เขตนะครับอ่าทีนี้เนี่ยนะครับส่วนของตรงนี้เนี่ยเรื่องของ อาร์ ทู เอ็ม นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับในการศึกษาด้วยใช่ไหมครับทีนี้ของผมเนี่ยก็ได้ ได้เข้าร่วมนะครับประกวดเรื่องของดาวประดับเดือนประดูด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องก็ต้องแบ่งเรื่องของเวลานะครับเวลาเรียนเวลาทำกิจกรรมเนี่ยนะครับก็ต้องแบ่งแยกออกจากกันนะครับตรงนี้ ในทางมหาวิทยาลัยนะครับก็จะจัดทุกปีนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่สนใจนะครับที่จะมาร่วมประกวดนะครับดาวประดับเดือนประดูนะครับของเราก็พี่ก้องนะครับก็ได้เข้าร่วมมาแล้วนะฮะ
ครับหน้าตาเหมือนแบบนี้นะครับอ่ายังเป็นรองเดือนประดูได้เลยครับ
โอ้ย ยังเป็นรอง
แหม พี่ก้องเราต้องพิจารณาหลายส่วนด้วยครับแหมทั้งความสามารถแล้วก็หน้าตานิดนึงเนาะ
อ๋อครับ
ค่ะ
อืม
ในส่วนของทางสำนักเทคโนโลยีการเกษตรเนี่ยค่ะเราอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอาจารย์ดูแลนักเรียนยังไงอบอุ่นไหมหรือว่าเคร่ง เป็นไงบ้างคะอันนี้
อ๋อ สำนักวิชาของเรานะครับจะอยู่กันแบบครอบครัวนะครับแบบบ้านนะครับจะมีอ่าคณาจารย์ที่จะคอยดูแลอ่า ดูแลเด็กๆนะครับเหมือนเช่นลูกตัวเองเลยครับ
เด็กใช่ครับ
เหมือนลูกตัวเองเลย
อ่า ครับ
เหมือนคนในครอบครัวครับประมาณนั้น
ครับ
เหมือนลูกตัว
นะ
ดู
เอง
จะมีการแบบแบ่งกลุ่มอาจารย์ที่ปรึกษา
<laughs> แหม
ใช
ด้วยไหมคะ
อื่มอันนี้อบอุ่นมาก
แบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆจะได้ดูแล
กลุ่มเล็กๆ
ใช่
กัน
ใช่ครับ
ครับไม่ไม่ถึงสิบคนครับ
ค่ะเวลามีการสอบเสร็จเวลาสอบไปภาคกลางภาคเสร็จอาจารย์ก็สามารถมาเปิดดูคะแนนเราได้แล้วก็จะแบบ direct message มาว่าทำไมคะแนนเป็นอย่างนี้
เพื่อที่จะอืม <laughs> ใช่ครับ
ใช
ได้น้อยเอ๊ะตรงไหน่เอ๊ะเอ๊ะก็คือจะติดต่อมาตลอดเลยเนาะ
ใช
ในการแบ่งอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะได้ดูแลนะครับส่วนของนักศึกษาได้ทั่วถึงนะครับผมอ่า
่
ค่ะมีน้องๆหลังไมค์นะคะถามกันมาเยอะมากเลยค่ะว่าเขาอยากทราบอะค่ะว่าจบเทคเกษตรจบเกษตรไปแล้วอะทำอะไรมีลู่ทางการศึกษาต่อหรือ หรือทำงานอะไรได้บ้างหรือจบไปว่างงานเฉยๆมันไม่ก็ไม่โอเคเนาะ
อืม พี่อ่าจบเทคโนโลยีการเกษตรนะครับสามารถอ่าไปเป็นอ่านักวิจัยนะครับแล้วก็อ่าเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรของภาครัฐได้นะครับ และอีกทางเรื่องหนึ่งก็คืออาจารย์แล้วก็สามารถถ้าอ่าน้องๆไม่อยากที่จะมีอ่าทำงานแบบมีนายจ้างนะครับก็จะไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับปลูกผักไฮโดรโปนิกหรือทำ smart farm ฟาร์มเล็กๆก็ได้เช่นเดียวกันครับ
อืม
แล้วอ่าพี่เขตเรียนเป็นไงบ้างครับเทอมที่แล้ว
เทอมที่แล้วก็ดีมากครับเพราะว่ามีวิชาเจนหลายๆตัวนะครับมาเข้ามาเสริมอย่างพี่ๆรุ่นที่แล้วเนี่ยนะครับคือหลังจากจบไปแล้วเนี่ยก็มีบริษัทนะครับเข้ามาจองตัวนะครับเรียกได้ว่ามีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เรียน ใช่ครับ
ตรงนี้นะครับมารองรับ
เรียกว่าเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะว่าจะทำงานที่ไหนกันดี
ใช่ สามารถเข้าได้ทั้งหน่วยงานราชการและก็ภาคเอกชนนะครับอืม
แล้วก็ อ่า แนวทางในการพัฒนาตนเองเนี่ยครับในมหาลัยเรา
อืม
เป็นไงบ้างครับ
ผมเรื่องของการแบ่งเวลานะครับในการเรียนนะครับทั้งอย่างอย่างอย่างเรื่องของทุนเนี่ยนะครับก็ต้องแบ่งเวลาในการเก็บชั่วโมงนะครับแบ่งเวลาเรียนนะครับเพราะงั้นเนี่ยใช้เวลาว่างนะครับในการเก็บชั่วโมงนะครับในการเก็บชั่วโมงถ้าเป็นทุนเรื่องของทุนทำงานพิเศษก็จะได้เรื่องของอ่าค่าตอบแทนนะครับ
อืม
ใช่ครับ
เป็นรายชั่วโมงไปนะครับอืม
แล้วก็ยังสามารถอ่าจบปริญญาตรีแล้วยังมีทุนที่จะเรียนปริญญา
ใช่
ใช่มีทุน
โทปริญญาเอก
เรียนต่อ
เยอะ
ต่อครับ
ใช่ไหม
เยอะ
ใช่เรียนต่อ
ใช่
มาก
ได้
มีทุนเยอะมากครับที่นี่ครับแล้วก็คุณภาพด้วยครับคุณภาพครับจอเลยแหละครับ
อืม <laughs>
เป็นใหญ่เป็นโตได้นะคะจบเกษตร
อืม
ครับผมแล้ว
อืม เห็นเราได้ข่าวมาว่าท่านอธิการบดีของเราก็จบเกษตรมาใช่ไหมครับคุณก้อง
ใช่ท่านอธิการบดีก็จบเกษตรมาครับเป็น
จบเกษตรเป็นอธิการได้นะคะ
อืมครับ
เป็นอธิการก็ได้
อธิการบดี
ใช่ครับ
อืม
เรียนมาปีหนึ่งรู้รู้สึกไงบ้างครับเพื่อนๆรู้สึกไงบ้างครับพี่เกศ
อย่างอย่างพี่ก่อนนะครับเทอมก็เข้ามาแรกๆเนี่ยก็ เรื่องของการทำความรู้จักกับเพื่อนๆนะครับทำความรู้จักกับอาจารย์นะครับกว่าที่จะ มีหน้ามีตานะครับเรียกว่ามีหน้ามีตา <laughs>
ไม่มีมีตาในมหาลัยนะคะ
ก็ต้องเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับทำกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อกิจกรรมต่างๆนะครับที่เราทำเนี่ย ไม่ได้อย่าอย่ามองว่าเป็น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 แค่
ภาระเนาะ
ภาระใช่
ภาระนะครับคิดว่าเป็นโอกาสนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองนะครับเป็นโอกาสที่จะทำให้เราได้ก้าวนะครับผ่านขึ้นไปนะครับในระดับที่อัพขึ้นกว่าในระดับที่สูงขึ้นนะครับอืม
แล้วทางด้านความรับผิดชอบล่ะครับอ่าห่างมาจากบ้านจากพ่อแม่จากครอบครัวอะไรแบบนี้ครับรู้สึกยังไงบ้าง
อืม เรื่องของความรับผิดชอบนะครับมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่เราตอนตอนนู้นนะครับเราเป็นแค่นักเรียนนะครับแต่ตอนนี้เราอัพเกรดขึ้นมาเป็นนักศึกษาเพราะ
ศึกษา
ใช
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความรับผิดชอบนะครับก็ต้องเยอะขึ้นรับรองครับไม่ไม่มีใครมาปลุกว่าเออจะต้องตื่นไป่เรียนนะครับเราต้องมีการวางแผนนะครับวางแผนในแต่ละวันนะครับในการจัดการอ่าตัวของตัวเองนะครับว่าเวลานี้เราควรไปทำสิ่งนี้นะไปเรียนนะไปทำกิจกรรมตรงนู้นตรงนี้นะครับอืม
่ ใช ตอนเช้าไม่ไม่มีใครคอยมา
ตอนเช้าไม่มีพ่อแม่มาปลุกนะครับ
เรียกมาอะไรแบบนี้ อืม
อืม
ถ้าน้องสนใจสามารถสมัครที่ไหนได้บ้างครับคิด
ครับ ตรงนี้ก็ ส่วนของมหาวิทยาลัยนะครับ ได้เปิดรับสมัครนะครับเรียกว่า ที แคท รอบสองเนาะ ก็เป็นเปิดรับสมัคร ที แคท รอบสองนะครับ รอบโควต้า สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นะครับ ประจวบคีรีขันธ์เนาะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่า สามารถสมัครทางผ่านทางเว็บไซต์นะครับ อ่า entry w u dot a c dot t h นะครับ อ่า ระหว่างวันที่นะครับ ระหว่างที่ สอง มีนาคมถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผม
ค่ะลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะคะ
ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับผม อ่า ไปสมัครกันเยอะๆนะครับ
ถ้าเกิดน้องๆสงสัยล่ะคะ มีช่องทางการติดต่ออย่างไรบ้างคะ
ก็ติดต่อได้ทาง Facebook ของสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ แล้วก็อีกอย่างยังมีเพจของมหาลัย แล้วก็เพจของหลักสูตรของเรานะคะ
อืม
อีกทั้งยังมี YouTube ค่ะ ฝากกดติดตาม YouTube ชื่อช่องว่าห้องแนะแนว
ห้องแนะแนวแซบ
แล้วแต่
แซบนะคะ
ครับ
ค่ะ
อีกทั้งยังมีเอ่อแซบจีจาแล้วก็แซบไลฟ์รายการของเขาเราด้วยค่ะ
ใช่
ใช่
หลังจากที่ผ่านมานะครับ เห็นว่าพี่ก้องนะครับได้ไปดูนะครับ ห้องแนะแนวแซบนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผม เล่าให้น้องๆฟังหน่อยนึง
ก็ <coughs> ห้องแนะแนวแซบนะครับก็อ่ามีอาจารย์พี่อาจอาจารย์พี่อังนะครับคอยแนะนำเรื่องการอ่าเกี่ยวกับ
อืม
ไข่
ไข่ไก่ศูนย์สาธิตอะไรแบบนี้ครับการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับแล้วก็อาจารย์พี่โมกับอาจารย์พี่เมย์นะครับก็คอยแนะนำเรื่องการอ่าเลี้ยงไก่ยังไงเลี้ยง
อืม ใช่
อ่า
ตั้งแต่ระยะลูกอ่อนนะครับแล้วก็จนโตเป็นไก่เนื้อครับที่มีคุณภาพครับ
เรียก อืม เรียกได้ว่ามีความรู้คับจอเลยนะครับผม อ่า
ก็หวังว่าน้องๆ น่าจะได้รับข้อมูลกันครบถ้วนนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ติดต่อทางเพจได้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
บ๊ายบ
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ะ
าย
อย่าลืมสมัครกันมาเยอะๆนะครับ
พวกพี่ๆรออยู่นะ
โอ
เออ
้